แต่ถ้าเรากลับไปนี่นะ ใช้ชีวิตเหมือนเดิม หรือหนักกว่าเดิมนะ อันนี้ก็รับประกันไม่ได้เหมือนกัน นะว่าอาวุธที่ให้ไปเนี่ยจะสู้กับกิเลสได้ไหม นะ ไม่ได้ดูโทรศัพท์นานกลับไปจ้องแต่เช้าถึงเย็นนะ ไลน์มีอะไรขึ้นบ้างอะไรบ้างสารพัด ซึ่งบางเรื่องสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันผ่านไปแล้วเราไม่รับรู้ก็ได้ไม่ตายบางทีกดลบทิ้งไปเลยก็ยังได้ นะ มันสบายนะถ้าเรารู้จักใช้ชีวิตมันจิตมันจะโล่ง จิตจะโล่งและเบาสบายทำสมาธิก็ง่ายมาก นะพอสมาธิง่ายจิตมันมีกำลังนะ พอจิตมีกำลังเนี่ยเขาเรียกชีวิตเรามันมีพลังนะพลังมันออกมาจากจิตใจนี่แหละ พอจิตใจเรามีพลังเนี่ยทำอะไรมันรู้สึกว่า มันเต็มที่และมีพลัง นะพลังโดยเฉพาะพลังแห่งศีลแห่งธรรมพลังสมาธิเนี่ย พลังเกิดจากปีติสุขมันหล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้เป็นคนที่มีชีวิตชีวา เห็นคุณค่าของตนเองทุกวินาทีเลยนะ ไม่งั้นวันนี้ดูดีๆก็เบื่อแล้วจะทำอะไรเบื่อ ที่ก็นั่งนึกเรื่องอดีตเรื่องอนาคตก็ฟุ้งซ่านละ จะทำให้เวลามันผ่านไปอย่างที่เรียกว่าไม่มีค่าอะไรเลย แต่ถ้าเรามีพลังชีวิตเนี่ย ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันจะสดชื่นมากเลย หายใจเข้าก็พอใจหายใจออกก็พอใจ พอใจที่ได้รู้อยู่กับปัจจุบันพอใจที่ได้อยู่เฉยๆพอใจที่เราไม่วิ่งตามกิเลส มันจะไม่มีการเปรียบเทียบกับใครอะไรยังไงและไม่อยากรับเรื่องอะไรมาก ไม่อยากรับรู้เรื่องอะไรมาก ทำหน้าที่จบเฉพาะหน้าแล้วจบเลยจบเลย จิตเบาสบายมาก ถ้าเราเป็นอยู่อย่างนี้นะ ไม่ถูกโลกธรรมมันครอบงำจิต ไม่ถูกอารมณ์ที่มากระทบเนี่ย ดึงขึ้นข้างบนดึงลงข้างล่างมันจะอยู่กลางๆเรียกว่าจิตมั่นคง เจออารมณ์ที่น่าชอบใจ บางทีมันหลงไปชอบใจ ที่ไม่น่าชอบใจมันก็หลง ไป ไม่ชอบใจหรือปฏิฆะ แต่นานๆไปเนี่ยถ้าจิตมีพลังเนี่ย อารมณ์ที่น่าชอบใจมากระทบรู้ ที่ไม่น่าชอบใจมากระทบก็รู้ แต่ความชอบใจหรือไม่ชอบใจเนี่ย เกิดขึ้นและดับเร็วมาก แต่พอสติและปัญญามาทันปุ๊บมันกลับไม่เกิด เห็นสักแต่ว่าเห็นคืออย่างนี้นะ จิตไม่ไหวคือไม่มีการปรุงแต่งต่อนิ่งอยู่อย่างนั้นสิ่งที่กระทบก็กระทบไปแต่ก็เห็น นะเห็นสิ่งที่กระทบนั้นไปไม่ว่าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนี่ย พออยู่นานๆไปจิตเราก็จะมั่นคงไม่หลงไปกับผัสสะ ไม่หลงไปกับอารมณ์ ที่เราทุกข์เราดีใจเสียใจทุกวันนี้เพราะจิตเราหลงไปกับอารมณ์นะ อารมณ์มันหลอกล่อเรา โดยเฉพาะอารมณ์ที่มาจาก เครื่องล่อของกิเลสซึ่งมันแอบอิงอยู่กับ วัตถุต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้เราเนี่ยต้องระวัง ต้องใช้มันเป็นประโยชน์ให้มันมีค่า